สวัสดีครับพบกับช่อง Sport News ทีเด็ดอีกเช่นเคยแหล่งรวมข่าวสารลูกหนังฟุตบอลที่คุณรักไว้ที่นี่วันนี้ขอเสนอซาบีจ้อง เจสซี่ ลินการ์ดบาร์เซโลน่าสนคว้าตัวร่วมทัพเจสซี่ ลินการ์ดปีกว่างงานดวงเฮงสุดๆหลังสื่อดังในสเปนรายงานว่าบาร์เซโลน่าล็อกเป้าอยากยื่นข้อเสนอเพื่อดึงมาร่วมเสริมแกร่งในแดนกลางช่วงตลาดพ่อค้าแข่งฤดูหนาวโดยนักเตะถือว่าตรงตามสเปคมีประสบการณ์แถมไม่ต้องเสียค่าตัวด้วยบาร์เซโลน่ายักษ์ใหญ่แห่งศึกลาลีกาสเปนสร้างเซอร์ไพรส์หลังตกเป็นข่าวเตรียมยื่นข้อเสนอเจสซี่ ลินการ์ดปีกจอมพลิ้วชาวอังกฤษมาร่วมทัพแบบฟรีเอเจนต์ในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะรอบสองเดือนมกราคมนี้ลินการ์ดแยกทางกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจบฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งตลอดระยะเวลาที่อยู่กับผีแดงลงเล่น สองร้อยสามสิบสอง เกมและยิงได้ สามสิบห้า ประตูในทุกรายการตัดสินใจเซ็นสัญญากับ Nottingham Forest อย่างไรก็ตามหลังจบซีซั่น สองพันยี่สิบสอง นักเตะเลือกที่จะโบกมือลาทัพเจ้าป่าหลังจากนั้นเจ้าตัวมีโอกาสได้ไปร่วมฝึกซ้อมกับอันเอติฟาซึ่งมีสตีเวนเจอราร์ดกุมบังเหียนแต่สุดท้ายนักเตะไม่ได้เซ็นสัญญากับทีมดังในลีกซาอุดิอาระเบียทำให้ตอนนี้เขายังคงกลายเป็นพ่อค้าแข้งว่างงานอย่างไรก็ตามอยู่ดีๆดาวเตะชาวอังกฤษวัย สามสิบเอ็ด ปีกำลังได้ส้มหล่นแข้งใหญ่เมื่อมีรายงานว่าสปอร์ตสื่อดังในสเปนระบุว่าบาร์เซโลนามีโอกาสที่จะยื่นข้อเสนอคว้าตัวอดีตเด็กปั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปร่วมทัพแบบไม่มีค่าตัวสำหรับข่าวเรื่องการยื่นข้อเสนอเพื่อเซ็นสัญญากับลินการ์ดเกิดขึ้นหลังจากมีรายงานว่าชาบี้ อาร์นันเดส เทรนเนอร์คนหนุ่มไฟแรงบาร์ซ่าต้องการที่จะเสริมผู้เล่นในตำแหน่งกองกลางในช่วงตลาดพ่อค้าแข้งฤดูหนาวกระนั้นเนื่องจากสถานการณ์ด้านการเงินของสโมสรทำให้พวกเขามองหาใครสักคนที่ราคาถูกหรือฟรีเอเจนต์ด้วยเหตุผลนี้ทำให้ชื่อของลินการ์ดโผล่ขึ้นมาทันทีเพราะนักเตะไม่มีค่าตัวแถมยังมีประสบการณ์ในการเล่นลีกระดับสูงและทีมชาติซึ่งถือว่าตรงสเปคของบาร์เซโลนาที่ปัจจุบันรั้งอยู่อันดับสามบนตารางลีกสูงสุดเมืองกระทิงดุตามหลังเรอัลมาดริดและจีโรนาครับชอบกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ช่อง Sport News ทีเด็ดของเราด้วยสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ